بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปรานีความจำเริญฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพทุกท่านครับ สิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็จะมีลุ่มมีดอน มีเป็นดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ มีเป็นคนดีบ้าง คนไม่ดีบ้าง แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือการที่จะต้องปิดท้ายชีวิตคืออัลอากิบะห์คือสุดท้ายของเขาเนี่ย นะครับ จะทำยังไงให้ได้ไปพบกับความดี นะฮะ เราก็ต้องสังเกตนะครับ แล้วก็ พิจารณาแล้วก็วางแผน มีหะดีษอยู่หะดีษหนึ่งครับท่านรอซูลบอกอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดินคอยรอน เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้บ่าวคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับ พบกับความดีคำว่าความดีในที่นี้ก็คือความดีในโลกหน้าอาคิเราะห์นะครับ ความดีโลกหน้าอาคิเราะห์คืออะไรก็คือมีความสุขในหลุมฝังศพนะสุขสบาย นะครับไม่ถูกลงโทษแล้วก็มีความสุขโลกอาคิเราะห์คืออะไรได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ไม่ต้องตกนรก ถ้าใครต้องการใครก็ตามที่อัลลอฮ์ต้องการให้เขาพบกับความดีอิสจามาละฮูอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้เขาทำในสิ่งที่มัน เป็นเหตุไปสู่สิ่งนั้น ฟะกีละไกฟะยัสตะมิลุฮูนะก็มีคนถามท่านรอซูลว่าแล้วอัลลอฮ์จะให้เขาทำอย่างไร ยารอซูลุลลอฮ์โอรอซูลของอัลลอฮ์ ก็ละนบีก็บอกยูวัฟฟิกุฮูอัลอามัลศอลิฮะ นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาจะเตาฟิกให้เขาไว้ใจให้เขาและให้เขาได้ทำงานที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับจากเคยไม่ละหมาดก็ละหมาดจากเคยไม่ถือศีลอดก็ถือศีลอดนะครับ กอบลั่นเมาที่ก่อนจะตายก็สรุปว่ามี คนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะสัมมาเลเทเมาอาจจะไม่ได้ละหมาด <coughs> อาจจะไม่ได้ถือศีลอดแต่ช่วงสุดท้ายบั้นปลายชีวิตเขาตบัดตัว ทิ้ง เหล้ายาปลาปิ้งการพนันทั้งหมดแล้วกลับมาละหมาด5เวลาครบแล้วก็รักษาอามันอยู่กับมัสยิดก็ดีดูการอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยเป็นบุคคลที่พยายามที่จะทำตัวทำตนเป็นคนดีก่อนที่จะตายนั่นก็หมายความว่าเราก็จะได้มีโอกาส เข้าสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์กันทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์